ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะถักแถวที่ สามสิบเก้า ถึงแถวที่ สี่สิบแปด ค่ะ ตอนนี้เราจะมีลายที่เป็นเม็ดข้าวโพด สาม เม็ดแล้วนะคะ ดูรายละเอียดในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งเจ็ดสอง เสื้อนิตติ้งถักจากคอขยายลายนะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่หกนะคะ เราจะถักต่อจาก อี พี ห้า อี พี ห้า เราถักถึงแถว สามสิบแปด อันนี้เป็นแถว สามสิบเก้า นะคะ พี่เมย์จะถักคู่กันให้ดูนะคะ สามสิบเก้า คู่กับ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด คู่กับ สี่สิบสอง แบบนี้นะ เรามาดูวิธีถักแถวที่ สามสิบเก้า นะคะ สามสิบเก้า เลื่อน marker ค่ะ ถักลาย purl นะคะ knit สองตัว ย้ายไหมมาไว้มือซ้าย ใช้เข็มโครเชต์ช่วย เราจะถักลายปุ่มนะคะ ลายเม็ดข้าวโพด เอาห่วงนี้ออกมา นี่นะ ห่วงนี้เกี่ยวโซ่ แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม ถักโซ่สามขึ้นไปนะคะ แล้วถัก double crochet แทงช่องนี้นะ ขึ้นมาทั้งหมดห้าหลักนะคะ นับรวมโซ่ โซ่เป็นหลักที่หนึ่ง อันนี้สามแล้วนะคะ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า เข็มที่ใช้อยู่ขนาดหัว หนึ่งจุดหก มิลนะคะ แล้วเราก็ดึงแบบนี้ บนโซ่สาม แทงนะคะ แล้วดึงผ่าน พอดึงผ่านออกมา ย้ายกลับคืนมาที่ไม้นิด ถักนิดสองตัว พอถักนิดสองตัวเสร็จแล้ว กลับไปอันเดิมนะคะ ถักลาย purl เราได้เม็ดข้าวโพดแล้วนะ ถักลาย purl เสร็จแล้วตรงนี้ รวบ knit สามห่วงเข้าด้วยกัน ต่อไปนะ knit สองตัว yarn over knit yarn over knit สองตัว ต่อไป purl สอง knit สอง yarn over knit yarn over แล้วก็ knit สอง ลายมันจะจบโดยการที่ถัก slip one knit two pass over ต่อไปเป็นแถวที่สี่สิบ แถวสี่สิบเลื่อน marker เสร็จแล้วถัก purl knit สองตัว ถัก purl Knit สองตัว purl หนึ่งตัว ต่อไปเป็นลาย knit นะคะ ลาย knit มาจนถึงลาย purl เราก็ถัก purl สองตัว แถวที่เป็นเลขคู่นะคะ จะเป็นแถวที่มันถักลาย knit กับ purl เพื่อคั่นลาย จะมีบางช่วงที่มันมีการถักลายบิดนะ ตรงนี้ก็เป็นลาย knit ค่ะ พี่เมย์ถักให้ดูแค่ แค่อย่างละชุดแบบนี้นะ ที่เหลือคุณถักต่อนะคะ นี้ สามสิบเก้ากับสี่สิบค่ะ แถวที่สามสิบเก้าให้ระวังตัวปุ่ม เม็ดข้าวโพด เม็ดข้าวโพด ต่อไปเป็นแถวที่สี่สิบเอ็ดกับสี่สิบสองนะคะ สี่สิบเอ็ดพอเราเลื่อน marker แล้ว เลื่อน marker เสร็จแล้วนะคะ ถักลาย purl พอถักลาย purl เสร็จแล้วไหมมันจะอยู่ข้างบนอย่างนี้นะคะ เป็น yarn over นะคะ yarn over S K P ปัดไหมขึ้นมา ถักลาย purl ปัดไหมลงไป รวบสองห่วงนี้เข้าด้วยกัน เค ทู together ลายต่อไปมันจะเป็นลาย purl yarn over นะคะ หมุน ถึงจะถัก purl ได้ ถัก knit สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ yarn over knit yarn over knit สาม มาถึงลาย purl คั่นกลาง ต่อไป knit สามตัว yarn over knit yarn over knit สี่ตัว เลื่อน marker นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่สี่สิบสอง purl knit สอง purl knit สอง purl ถักลาย knit ไปจนถึงลาย purl ที่มันคั่นอยู่ ตรงกลางนะคะ ลาย purl สองตัว แล้วก็จบด้วยลาย knit แถวที่เป็นเลขคู่จะเป็นแถวคั่นลายนะคะ แถวคั่นลายมันก็จะมีแค่ลาย knit กับลาย purl ค่ะ ให้ระวังแถวที่เป็นเลขคี่ ถักวนรอบ วิธีถักแถวที่ สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบสาม เลื่อน marker ถักลาย purl knit สองตัว purl knit สอง purl ต่อไป knit หกตัว พอหกตัวเสร็จแล้วนะคะ เรารวบสามห่วงนี้เข้าด้วยกัน เค ที together ตรงนี้มันจะเหลือ knit นะคะ และอันนี้เป็น purl สอง yarn over นะคะ knit ตรงนี้เป็นลาย purl มันต้องหมุน yarn over ถัก purl สองตัว ตอนนี้ไหมอยู่ข้างหน้าเป็น yarn over นะคะ knit yarn over นะคะ S slip นะคะ เค ทู pass over ลาย knit หกตัว เลื่อน marker purl knit สอง purl knit สอง purl ต่อไปเราถักลาย knit ไปจนถึงลายที่มันคั่นด้วย purl นะคะ knit นะคะ ตรงนี้เป็น purl คั่นด้วย purl สองตัว จบด้วยลาย knit อันนี้แถวที่สี่สิบสามกับสี่สิบสี่นะคะ ไปเป็นวิธีถักแถวที่สี่สิบห้ากับแถวที่สี่สิบหกนะคะ แถวที่สี่สิบห้านะ เลื่อน marker พอเลื่อน marker เสร็จแล้วนะคะ ถัก purl ไหมอยู่ข้างหน้านะคะ yarn over เค ทู together ให้ระวัง yarn over นะคะ ต่อไป yarn over ค่ะ purl พอ yarn over purl เสร็จแล้วไหมอยู่ข้างหน้า ลายต่อไปเป็น yarn over เอส เค พี ต่อไปเป็น yarn over purl ลาย knit นะคะ สี่ตัว รวบสามห่วงเข้าด้วยกันค่ะ เค ทรี together ไป พอ เค ทรี together เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปถัก knit yarn over knit yarn over knit อีกครั้งหนึ่ง คั่นกลางด้วยลาย purl แล้วมาดูฝั่งทางนี้มันเริ่มด้วยลาย knit yarn over knit yarn over knit อีกครั้งหนึ่ง slip one knit two pass over ต่อไป knit สี่ตัว knit four เลื่อน marker เสร็จแล้วมันจะเป็นแถวที่สี่สิบหก แถวที่สี่สิบหกนะคะ เริ่ม purl สอง knit สอง purl หนึ่ง knit สอง ต่อไปเป็นลายที่เป็นตัว L นะคะ แต่ว่าเป็นตัว L ถักกลับด้าน ถักกลับด้านแทงจากข้างหลังมานะคะ แทงแบบนี้มา แบบนี้ ไหมต้องปัดขึ้นมาข้างบนนะคะ มันจะเป็นลาย purl ต่อไปเป็นลาย purl แล้วก็ต่อไปเป็นลาย knit ค่ะ ถักลาย knit ไปจนถึงขั้นลายนะคะ มันจะเป็นลาย purl เสียงฝนตกนะคะ พี่เมย์ถักนั่งถักอยู่ริมหน้าต่าง ฝนตกแรงมากเลยค่ะ ที่อำเภอพร้าวนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ หน้านี้หน้าฝนพอดีเลย วันที่สิบสามนะคะ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จบด้วยลาย knit ค่ะ ตรงกลางเป็นลาย purl นะคะ ปกติแถวที่มันเป็นเลขคู่นะคะ มันจะมีแค่ลาย knit กับลาย purl แต่แถวที่สี่สิบหกระวังนะคะ ระวังตัวที่เป็นลาย L นะ L แทงด้านหลัง นี้ ต่อไปเป็นแถวที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เริ่มโดยการที่ถัก purl สองตัว ถัก knit สองตัว เราจะถักลายเม็ดข้าวโพด ย้ายไหมมาไว้มือซ้าย เข็มโครเชต์จากห่วงนี้นะคะ เอามือจับตรงนี้ให้ดี เดี๋ยวมันจะเลื่อนออก ถักโซ่ค่ะ สาม นับเป็นหลักที่หนึ่ง ถักลาย double crochet อีกสี่ตัวรวมโซ่ เป็นทั้งหมดห้าหลัก สามแล้วนะคะ สี่ ห้า แทงตรงโซ่สาม ดึงผ่านด้านหลัง แล้วเอาคืนกลับมาที่ไม้ ตรงนี้ถัก knit สองตัว พอถัก knit สองตัวเสร็จแล้วต่อไป purl สอง knit สอง รวบสามห่วงเข้าด้วยกัน เค ทรี together knit สอง ไปนะ yarn over knit yarn over knit สองตัว คั่นกลางด้วยลาย purl สองตัว ต่อไป knit สองตัว หนึ่ง สอง yarn over knit yarn over knit สองตัว slip one knit two pass over ถักลาย knit แล้วเลื่อน marker ต่อไปถักแถวที่สี่สิบแปด แถวที่สี่สิบแปด เริ่มโดยการถัก purl สองตัว ถัก knit สองตัว ข้างหลังลายเม็ดข้าวโพดจะเป็นลาย purl ต่อไป knit สอง purl สอง แล้วเราก็ถักลาย knit ไปจนถึงลายที่มันคั่นค่ะ ลายที่มันคั่นจะเป็นลาย purl ขั้นกลางนะคะเป็นลายเพอ ไปเป็นลายนิด ไหมสองเส้นระวังจะแตกนะคะ ลายที่เป็นเลขคู่มันจะเป็นการ ถักขั้นลาย เลื่อน marker แล้วเราก็ถักตามลายตรงไหนเป็น purl ถัก purl ตรงไหนเป็น knit ถัก knit อี พี หกนะคะ สามสิบเก้าถึงสี่สิบแปด อี พี ต่อไป อี พี เจ็ด สี่สิบเก้าถึงหกสิบค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมด พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade เป็นการสนับสนุนรายเดือนนะคะ เดือนละห้าสิบบาท คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอที่อยู่ในคลังวิดีโอของ YouTube ที่รอโพสต์กับสาธารณะก่อนใครค่ะ ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ